อ่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อย อ่ะใครแชร์พรุ่งนี้ขอให้ถูกสามตัวตรง ใครบอกแม่ เออรัฐบาลลงแล้วนะใครอยากได้ก็ ให้เข้าไปเอาในกลุ่มเอานะคะเจ๊ปักหมุดไว้ให้แล้วจะมีแอดมินคอยบริการระหว่างพิมพ์รวยๆเลยค่ะ นะคะพิมพ์รวยๆเลยค่ะ พิมพ์รวยๆเลยค่ะแม่ เอาไม่ค่อยโฟกัสเลยโฟกัสหน่อย เอออ่ะ โฟกัสนิดหนึ่ง นะคะโฟกัสนิดหนึ่ง ชัดไหมคะชัดไหม ชัดไหมแม่ ชัดบอกชัดนะ กราบสวัสดี หนึ่งหมื่นสองพัน ท่านนะคะเพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้ ชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะมีคนกดเพจนี้มีคนกดถูกใจเพจแปดแสนกว่าคนและมีผู้ติดตามเพจมากกว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนนะคะ นะแม่นะ สวัสดีทุกท่านเลยใครเข้ามาแล้วนะคะยินดีต้อนรับอภิมหาเศรษฐีทุกท่านเลย พรุ่งนี้ขอให้รับโชคใหญ่ๆกันนะ ขอให้มันหมานอะไรกับหนูเลย อืม หนูก็หาเช้ากินค่ำ อืมหาเช้ากินค่ำแม่เอ้ย นะอย่าอะไรกับหนูเลยปล่อยปล่อยหนูไปเถอะให้หนูจุดหนู อะไรเหอะ นะแม่ แต่หนูมั่นใจนะว่างวดเนี้ย หนูชอบเก้ามากหนูว่างวดนี้มีเก้า ไม่รู้สิหนูชอบเก้าอ่ะ และหนูก็ให้ไปนานแล้วด้วยเก้าเจ็ด แต่หนูขอเจาะเพิ่มอีกสองตัวนะไม่รู้ว่าใครเห็นหรือยังแต่ในกลุ่มเห็นหมดแล้วนะ เออปล่อยปล่อยหนูไปเถอะแม่ อย่าถือสาหนูเลย นะแม่นะอย่าถือสาหนูเลยปล่อยปล่อยหนูไปเถอะ เออทำยังกระแม่นอะไรมากมายเลยไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นเลยแม่อ่ะสวัสดีหนึ่งหมื่นหกพันท่านนะคะใครเข้ามาแล้วยังไงฝากแชร์หน่อยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ เออปล่อยปล่อยหนูไปเถอะแม่ หนูให้นานมากแล้วนะคะหนูจะบอกว่าเลขที่หนูให้เนี่ย หนูให้นานมากแล้วนะ จริงๆเอางี้ นะคะ ใครเข้ามาแล้วเจ๊ฝากแชร์หน่อยนะขอบพระคุณมากค่ะใครรอเลขสูตรเข้าไปขอแอดมินได้เลยเจ๊ปักหมุดไว้ให้แล้ว นะคะขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าเลขที่เจ๊จุด ไปตรงกับใครต้องกราบขออภัยด้วยไม่ได้มีเจตนารมณ์จะไปกลั่นแกล้งนะคะไม่ได้มีเจตนารมณ์จะไปแกล้งใครหรือว่าไป อะไรใครนะ เราจุดของเราแบบนี้มานานแล้วยังไงเจ๊ก็ต้องจุดให้กับสมาชิกเพราะว่าเจ๊มีสมาชิกในกลุ่ม เขาขอเจ๊ก็ต้องจุดไม่งั้นจะมีกลุ่มไว้ทำไมคะถูกต้องไหมเออ นะคะเขาขอเราก็ต้องจุดแล้วอ่ะเราต้องทำให้สมาชิกเราอยู่แล้ว เจ๊ก็จุดของเจ๊มาแบบนี้ทุกงวดอยู่แล้วแต่มีงวดที่แล้วนี่ไม่ได้จุดก็คือมันเกิดกระแสดราม่าเยอะมากเราก็เลยเบรกไว้ให้อ่ะใคร อ่ะบางคนไม่ได้แชร์แต่พิมพ์หมายเลขบัญชีอันนี้เรารู้นะอันเนี้ยโป๊ะแตกไม่ได้ เออเจ๊เสียเงินยิง ad โฆษณา Facebook อ่ะยิงยิง ad เพจอ่ะเยอะมากนะทุกคนเชื่อไหมเพราะว่าเฟซอาเพจเพจเราโดนปิดกั้นหนักมาก เออก็เลยเสียเงินไปเป็นแสนน่ะก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลย เออต้องอาศัยให้คนช่วยแชร์แจกเงินคนแชร์ดีกว่า เข้าท่าก็อีก สวัสดีสองหมื่นสามนะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ สวัสดี สองหมื่นสี่พัน ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยเลขที่อยู่ด้านหน้าเป็นเลขธูป แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ของวันพรุ่งนี้นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น นะคะสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโอเครู้เรื่องรู้กันอ่ะ แคปเลยแม่จ๋า แคปเลยคุณแม่แคปเลยนะ แคปเลยค่ะ ซื้อได้ หนูชอบเก้ามาก ชอบสุดๆหนูให้แค่สามหางแค่เนี้ยอะใครบอกว่าแม่เยอะ หนูให้แค่นี้ของหนูนะหนูไม่ได้มีแปลเพิ่ม ที่อื่นใน TikTok เอาของหนูไปแปลสารพัดใครแคปแล้วกดเลขเก้าเลยหนูให้แค่สามตัวสามหางแค่เนี้ยเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดแล้วก็สามตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดแค่เนี้ยอ่ะใครแคปแล้วกดเลขเก้าหนูจะได้ให้ไปแคปเลขธูปต่อ หนูให้ตัวเดียวเลยงวดเนี้ยอ่ะจริงๆใครบอกว่าอุ้ยแม่เยอะแม่อะไรอย่างงี้อ่ะฉันก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ อ่ะกดเก้าขึ้นมาก่อน นะคะให้แค่เนี้ยแหละจริงๆแม่ ทุกคนตกใจบางคนบอกตกใจค่ะเจ๊ให้น้อยค่ะอ่ะ โอเคหนูให้แค่นี้แหละ กดเก้าขึ้นมาเลยหนูให้แค่นี้จริงๆเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดถ้าจะมาคือมาถ้าไม่มาคือไม่มาก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่าหนูให้น้อยมาก เปอร์เซ็นต์การให้เลขน้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเข้ามันก็น้อย นะคะ เออหนูให้แค่นี้แม่ถ้าใครชอบตามหนูได้แต่ถ้าใครไม่ชอบแม่ผ่านได้เลย นะคะเออแต่ถ้าเลขมันเป็นสกิดตาสกิดใจอยากซื้อตามซื้อได้นะคะหนูไม่ได้ว่าหนูไม่ได้หวงแต่บางคนมองแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรหนูไม่ได้บังคับนะคะหนูให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชอบตามไม่ชอบผ่าน อ่า นะคะ เห็นเลขแบบไหนก็คือซื้อแบบนั้นแหละนะคะแม่ไม่ต้องไปเราถามหนูบอกแม่เจ๊แปลให้หน่อยแม่แปลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูไม่แปล นะคะถ้ามันจะออกมันก็คือออกหนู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 ไม่แปลให้นะ อ่ะ หนูปล่อยนานแล้วนะคะหนูให้นานแล้วนะคะ เจ๊ให้นานแล้วทุกคนอ่ะ ถ้าให้แบบเนี้ยอยากเล่นแบบเนี้ยอ่ะเล่นอยากไปแปลอ่ะไม่เกี่ยวกับเจ๊นะเจ๊ไม่ได้บอกให้ทุกคนไปแปลพอเวลาหวยมันออกมาแล้วอุ้ยแปลไปเยอะแยะเลยไม่เห็นถูกเลยอ่ะ อยากให้เห็นแบบเนี้ยให้เล่นแบบเนี้ยเลยไม่ต้องไปแปล นะคะ แม่แปลให้หน่อยไม่แปล เห็นเลขอะไรก็คือซื้อเลขนั้นเลย นะคะ เอออ่ะ capture นะ เห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเออเลิศ โอเคค่ะ ห้า